สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดาวประจำเดือนมกราคม 2566 นะคะ ลัคนาและราศีตุลฟังได้ทั้งคู่ แอดแปะไว้ก่อนนะ ติดไว้ก่อน ฟังเดือนมกราคม เดือนแรกของปีหน้าไปก่อน พอจบคลิปชุดนี้นะ แอดจะรีบทำเกี่ยวกับทิศทางของดาวหรือว่าทิศทางใหญ่ๆ เส้นทางใหญ่ๆของชาวตุลว่าคุณจะเดินไปยังไงในปีนี้ คุณจะเจออะไรบ้างนะคะ หรือพบเจออะไรบ้างซึ่งมันละเอียดมาก แต่ช่วงนี้เหมือนกับพระศุกร์เป็นมหาจักร ไม่รู้ว่าตุลอื่นๆเจอแบบแอดไหม มันต้องติดต่อสื่อสาร มันต้องทำงาน มันต้องเดินทาง มันต้องอะไรตลอดเวลาจนกระทั่งแบบว่าแทบไม่มีเวลามานั่งคุยกันเลย หน้าเพจแอดยังเงียบสนิทไม่ได้พบพูดคุยนะคะ หลายคนพิมพ์คอมเมนต์นะ แอดหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แอดต้องบอกเลยว่าบางครั้งเนี่ยแอดคือ มันทำงานที่จำเป็นต้องทำอยู่นะคะ ก็เลยต้อง คือมันทิ้งงานทางนั้นไม่ได้ งานทางนี้ก็ไม่ได้อัปเดตจริงๆ แอดก็เป็นห่วงแฟนช่องเหมือนกัน โดยเฉพาะตุลเนี่ยว่าเป็นยังไง ขนาดแอดยังวุ่น โอ้โห หัวไม่วางหางไม่เว้น แล้วตัวแอดเองเนี่ย ดาวพระอาทิตย์เป็นกาลี เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์มันจะประกบดาวประจำตัวของแอดมินตลอดเวลา ถ้าใครเจอแบบแอดมินเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความเหนื่อยหนักจะต้องสู้ จะต้องอดทน จะต้องกัดปากนะคะ กัดปากตลอดปีไปเลยจนกระทั่งจะพ้นวันเกิดตัวเอง จนกว่าดาวกาลีจะเปลี่ยนเป็นดวงอื่น เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์คือลาภะ แอดทำอะไรก็ตามต่อให้มีคำชมมีเรื่องราวดีๆ แอดก็จะไม่ได้ประโยชน์โพดผลอะไร เพราะดาวลาภะของแอดเป็นกาลีนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกัน ตุลในเดือนมกราคมปีหน้านะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ต้องบอกว่าตามดาวไปก่อน แล้วค่อยไปแยกการเงินการงานความรักกันนะคะ พระศุกร์เนี่ยยกเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ ในวันที่1มกราคม ศุกร์เข้าไปสู่มังกรเนี่ยจริงๆศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะคะ แต่เราชาวตุลเนี่ยมักจะได้รับการยกเว้นเหตุเพราะพระศุกร์เข้าไปอยู่ในภพเรือนพันธุ แล้วปรากฏว่ามีความเป็นอุดมนระอยู่ ก็คือมี 4 5 6 กุมลัคนา หรือเป็น 3 4 7 11 แก่ลัคนา ซึ่งตรงนี้เป็นภพเรือนที่4 ศุกร์อยู่ในภพเรือนที่4 เลยบังเกิดเป็นแง่บวกนะคะ ช่วงจังหวะตั้งแต่1มกราคมเป็นต้นไป มันเลยเป็นเรื่องราวของความสุขอารมณ์และความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ ของชาวลัคนาและราศี ราศีตุลแต่แอดจะต้องบอกไว้ว่าดาวมันเดินผิดปกติมันเดินเร็วเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจที่เร็วเกินไปการตัดสินใจที่ผุนหันพลันแล่นแม้จะมีความสุขอยู่ตอนนี้นะคะแม้จะอยากพูดอยากตัดสินอยาก บอกใครอะไรต่างๆช่วงนี้ทำอะไรให้ช้าลงเพราะศุกร์มันเสิร์ชนะคะศุกร์มันยังเดินไม่ปกติแล้วเดี๋ยวพอ25มกราคมมันเดินปกติแล้วแต่การไม่ปกตินั้นกลับเป็นเรื่องดีของคุณเพราะว่ามันเป็นอุดมนระอุดมนระคือไม่ทุกข์ใจไม่เข็นใจมีปัญหาอะไรแก้ไขได้นะคะศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือนมรณะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังผู้ใหญ่คุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยของแอดก็คุณแม่หรือว่าที่แอดเรียกคุณยายก็ยังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะมันมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนแปลงสถานที่จะต้องไปอยู่โรงพยาบาลหรือว่าไปอยู่บ้านญาติหรือว่าไปอยู่ตรงไหนตรงไหนก็มีโอกาสที่เขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องระมัดระวังให้ดีหรือไม่อย่างนั้นอาจจะมีเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะจังหวะนี้นะมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นแล้วตัวของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็จะต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจพระศุกร์เป็นเรื่องของอารมณ์เวลาที่อารมณ์มันเร็วเกินไปอ่ะมันจะตัดสินใจไปด้วยการใช้อารมณ์นำไม่ได้คุณต้องช้าลงเพราะไม่งั้นคุณจะหลงทิศหลงทางแอดก็พยายามเตือนใจตัวเองอยู่แม้ดาวตัวเองเป็นอุดมนละนะยังต้องเตือนใจเพราะมันเดินผิดปกติมันเดินไวการตัดสินใจจะไวกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ไม่ดีหรืออารมณ์ดีคุณเอามาใช้ตรงนี้ไม่ได้นะคะพอรู้แล้วก็แก้เคล็ดด้วยวิธีการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างให้ช้าลงละเอียดรอบคอบก็แล้วกันนะคะศุกร์เป็นเรื่องราวของความรู้สึกนะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวของตัวตนของคุณด้วยนะหลังจากศุกร์เดินหน้าแบบเร็วรวดเร็วขนาดนั้นนะคะ วันที่15มกราคมพระอาทิตย์หรือว่าเจ้าเรือนลาภะเห็นไหมคะเข้าไปประกบตลอดแต่สำหรับคนที่ไม่มีพระอาทิตย์เป็นกาลีจรนะคะต้องบอกเลยว่าพระอาทิตย์เข้าไปปรับสมดุลกับดาวอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องต่างๆได้ลาภผลบางคนได้ลาภผลเป็นที่ดินทรัพย์สินรถราคุณพ่อคุณแม่ให้มาหรือได้รับมรดกรวมถึงเจ้าชะตาในช่วงจังหวะระยะเวลานี้เดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องของบ้านช่องจะซื้อจะขายจังหวะนี้ดีนะคะแต่ต้องไม่มีดาว3ดวงนี้ดาวดวงใดดวงหนึ่งเป็นกาลีจรนะ บางคนเข้ามาใหม่ถามแอดมินว่าแล้วกาลีจรมันหาไงอ่ะก็เข้าไปในเพจวันนี้มีเรื่องเล่านะคะแอดทำไว้ให้แล้วทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วไปหาเล่นสนุกสนุกแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่สนุกและการดูดวงในช่องแอดมินมันลำบากยากเย็นไปหานักพยากรณ์ที่ไว้ใจได้เพราะแอดยังไม่ได้เปิดรับเป็นกิจลักษณะก็อย่างที่บอกแอดมีภาระและมีหน้าที่และแอดยังรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะหลายคนก็ท้าทายมานะแอดว่ามันไม่ใช่ way ของแอดนะที่จะนั่งดูดวงทีละคนแต่ถ้าเปิดสอนอาจจะมีโอกาสที่จะต้องทำอย่างนั้นเพื่อที่จะให้ดูดวงดูดาวพื้นฐานของดวงได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ ดาวพระศุกร์นะยกเข้าสู่ราศีกุมนะในวันที่ 25 มกราคม ตอนนี้เดินปกติแล้ว ศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ตัวเองเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะ ชาวลัคนาและราศีตุลบางคนนะคะ มีโอกาสนะ จะได้รับ บุตรหลานและบริวารเพิ่มนะคะ บางคนจะมีเรื่องของการได้รับงานใหม่ๆ พบเจอสิ่งใหม่ๆ ทำอะไรต่างๆใหม่ๆนะ ร่วมกับคู่ครองคนรักในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ คู่ครองคนรักนั้นก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าช่วงเนี้ย คนรักอาจจะแปรปรวนหน่อยนะ เพราะคนรักของคุณเนี่ยมันมีทั้งดาวพระราหูอยู่ในเรือนนั้น มีทั้งดาวมฤตยูถอยหลังมา ก็ต้องประคับประคองกันไปนะคะ หลังจากวันที่10หลังมาจากวันที่ 25 มกราคม ดาวสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้ก็คือดาวพระเกต พระเกตเข้าตัวเอง โอ้แม่คุณพ่อคุณเอ๋ยช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะคะ ทั้งคุณและคู่ครองคนรัก ก็จะเอนเอียงไปในทางพิธีกรรม ในทางศาสนา ในทางทำบุญ ในการไปบริจาคเลือด ในการเชื่อในเรื่องของทำความดีได้ดี ไม่ว่าจะดีชาตินี้ดีชาติหน้า ดีเร็วๆนี้หรืออีกสักพักหนึ่งถึงจะดี คุณจะเชื่อในเรื่องเหล่านี้ ไม่เอาเปรียบผู้คนนะคะ ไม่เอาเปรียบใคร เป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่เจ้าชะตา ถ้าจะบอกว่าชอบทำบุญ ชอบทำความดีก็จริง แต่จะไม่ชอบให้คนมาจู้จี้จุกจิก ติดจะขี้รำคาญนะคะ มีศรัทธาในศาสนาที่คุณนับถืออยู่ แล้วไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวาย ปลีกวิเวกนะ ช่วงจังหวะนี้นะ ปลีกวิเวก ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย ไม่ชอบอะไรที่ ใครจะมาบงการ ใครจะมาใช้งาน ใครจะมาอะไรก็ตาม ไม่ชอบเลยนะ เป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่เป็นอาร์ตตัวพ่อ แล้วก็เป็นอาร์ตตัวแม่ เมื่อพระเกศเข้ามาอยู่ในเรือนตัวเอง เรามาแยกกันหลังจากดาวครบทุกดวงนะคะ หน้าที่เอาตัวตนก่อน ตัวตนก็จะเป็นอย่างที่แอดมินบอก อาร์ตติดมากๆ ติดมากๆในช่วงจังหวะ ยิ่งหลังจากวันที่ 25 มกราคม ติดมาก แต่ช่วงก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่าเรื่องหน้าที่การงาน ของชาวลัคนาและราศี กุมเนี่ย ไอ้ราศีตุลเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเรื่องของความ อะไรดี ต้องพูดยังไงดี ก็ต้องพูดว่าดวงมันดีขึ้น มันมีความคึกคักเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน มันมีจังหวะ มันมีระยะเวลาที่เจ้าชะตาจะทำเงินกับเรื่องของหน้าที่การงานได้ หรือบางครั้ง เพราะก่อนหน้านี้เห็นไหมคะ พระเกศอยู่ในเรือนกระดุมพระ ทำไมแอดบอกทำเงินได้ หรือบางครั้งก็อาจจะทำเงินไม่ได้ ด้วยความแปรปรวนของพระเกศนั่นเอง อาจจะเป็นการทำงานที่ดี งานฟรี งานมีเกียรติ งานบุญ งานกุศลนะอย่างที่แอดโดนนี่แหละ งานบุญ งานกุศล งานที่ทำเพื่อส่วนรวม งานที่ทำเพื่อประเทศชาติ งานที่จำเป็นต้องไปทำปฏิเสธไม่ได้ แต่รู้ว่าทำแล้วดี เพียงแต่ว่าบางทีมันไม่ได้ตังค์นะคะ ชาวลัคนาราศีตุลก็เลยอาจจะมีเรื่องของช่วงระยะเวลานี้ เงินก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่าต้องไปทำงานฟรี อีเวนต์ฟรีตลอด แต่ว่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของงานประจำที่ทำเงินน่ะ มันก็ยังมีอยู่ เสียแต่ว่าเจ้าชะตาอาจจะ หาช่องทางในการทำสิ่งต่างๆนั้นยากหน่อย แต่ก็เป็นช่องทางและระยะเวลาในช่วงนี้ที่เจ้าชะตาจะค้นพบ ช่องทางใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ วิธีการทำงานใหม่ๆ บริษัทใหม่ๆ เหตุเพราะว่าเจ้าชะตาเข้าไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนั่นเองนะคะ แล้วเจ้าชะตาเนี่ยจะต้องบอกว่าพฤหัสเดินหน้านะคะ เจ้าเรือนสู่พระเข้าไปอยู่ในเรือนสหัสชะ แล้วมีลักษณะเป็นอุดมเกณฑ์ แสดงว่าเป็นช่วงจังหวะระยะเวลาที่ชาวตุลเนี่ยได้รับความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ส่งเสริมให้เจ้าชะตาได้ แบบโดดเด่นขึ้นมา เป็นที่จับตามอง สนับสนุนเจ้าชะตาให้ประสบความสำเร็จ หรือดันให้เจ้าชะตาได้มีเขาเรียกว่าอะไร ได้มีความรับผิดชอบกับงานใหม่ๆ หรืองานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าชะตานะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะ พฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนอาริเดินหน้า เจ้าชะตาอาจจะต้องเหนื่อยหนักหน่อยกับผู้ใหญ่ ปวดหัวหน่อย เครียดหน่อยเพราะเรียกใช้ตลอดเวลา แต่อาจจะไม่ได้ให้ประโยชน์โพดผลอะไร แต่ให้เป็นมองเห็นความรู้ความสามารถของคุณ ดังนั้นอดทนได้อดทนไว้นะคะ เพราะมันจะเป็นผลดีในภายหลัง หลังจากที่พฤหัสเดินหน้าเข้าไปสู่ภพเรือนปัตตานี คุณก็จะร่วมงานกับใครกับใครก็ตามอ่ะ มันโดดเด่นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีปัญหาอย่าไปปะทะกับผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เป็นจังหวะที่คุณจะต้องก้าวข้ามสิ่งจุกจิกกวนใจไอ้แบบพวกเนี้ยไปให้ได้ แล้วมันจะดีขึ้นสำหรับชาวตุลนะคะ มันมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวาย หงุดหงิดงุนงานอยู่นะตุลนะ ต่อเนื่องจากธันวามามกรา แต่ถามว่าดีขึ้นไหมก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่จะพูดว่าประสบความสำเร็จก็ได้ ทิศทางดีก็ได้ เป็นช่วงที่ว่ามีคนสนับสนุนก็ได้ เป็นช่วงที่กำลังจะรุ่งเรืองก็ได้ แต่เรื่องการเงินก็จะเป็นอย่างที่แอดมินบอก มีค่าใช้จ่ายมากขึ้น นะคะ เจ้าชะตาเข้าหูเข้ามือซ้ายทะลุมือขวาอะไรประมาณนี้ หรือตัวเจ้าชะตาเองจะต้องลงทุนลงแรงกับอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับมานอกจากได้ชื่อเสียง หรือได้ความนับถือ หรือได้เสน่ห์ที่แบบคนมองว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันเก่งแฮะ ไอ้นี่มันดีแฮะ ต่อไปเรียกใช้มาแล้วก็ได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ก็พยายามแสวงหาอะไรก็ตามให้มันเกิดประโยชน์ก็แล้วกัน ไม่ว่าไปทำอะไรอ่ะ แอดเชื่อว่า ถ้าเจ้าชะตาทำอะไรต่างๆก็ตาม ไม่มีหรอกที่มันจะฟรี มันจะมีผลกระทบเสมอ เพราะฉะนั้นทำแต่เรื่องดีๆทำแต่เรื่องที่จะไม่เบียดเบียนตัวเราในภายภาคหน้านะคะทำดีมันได้ดีอยู่แล้วสำหรับแอดมินเนี่ยไม่ว่าหลวงพ่อหลวงปู่ท่านใดก็จะบอกว่าทำดีมันดีนะคะ เพียงแต่ว่าผลประโยชน์หรือว่าผลตอบแทนของเรื่องของการทำความดีมันลำบากมันยากนะบางคนน่ะคือมันไม่ไปเจอแจ็คพอตว่าไปเจอคนที่มองเห็นความดีของเราสามารถให้ดีให้ชั่วเราจนกระทั่งเราเจริญรุ่งเรืองได้เนี่ยฟ้ายังไม่เปิดดาวยังเดินไม่ดีดาวสุภะยังมองไม่เห็นเรื่องมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่จะต้องบอกว่า บางคนก็ต้องยึดมั่นในการทำสิ่งต่างๆเรื่องดีๆต่อไปจนกว่าจะมีคนมองเห็นจนกว่าเราจะโดดเด่นขึ้นมาซึ่งตอนนี้ตุลเป็นแบบนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมีคนมองเห็นมีความโดดเด่นเพียงแต่อาจจะยังไม่กอบโกยเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองมาให้เพียงแต่ช่วงจังหวะระยะเวลานี้อาจจะมีรายจ่ายมากขึ้นนั่นเองช่วงนี้นะตุลเนี่ยอาจจะมีซ่อมรถซ่อมบ้านอย่างที่แอดมินบอก ก็ดูดีๆแล้วกันยังไม่มีใครหลอกคุณได้หรอกนะคะแล้วก็เจ้าชะตาเนี่ยบางทีก็จะต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายไปกับการเดินทางเยอะหน่อยนะคะมีเรื่องของการเดินทางไปพบผู้ใหญ่ด้วยนะจะต้องไปพบคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ระมัดระวังแต่ว่าถ้าถามแอดมินนะดาวเจ้าเรือนปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนมรณะเนี่ยก็อาจจะมีได้อะไรจากคู่ครองคนรักเยอะหน่อยในช่วงเดือนมกราคมเพราะเดี๋ยวมันก็เป็นประและเป็นราชาโชคเป็นประก็อาจจะแบบว่าคุณจะต้องเหนื่อยเพราะคู่ครองคนรักหรือหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานแต่หลังจากคุณเหน็ดเหนื่อยคุณแก้ปัญหาได้คุณก็จะได้รับเงินทองได้รับรางวัลได้รับของปลอบใจอะไรประมาณอย่างเงี้ยละค่ะนะคะต่อไปนะคะ ในเรื่องของความรักบ้างความรักก็เข้ามาแล้วเมื่อกี้ว่าจะได้รับเงินทองจากคู่ครองคนรักนะช่วงจังหวะระยะเวลานี้คู่ครองแปรปรวนมากพระราหูเข้าอาจจะทำตัวเป็นเด็กเก่งมะเล็กเกเรกับคุณนะคะงอแงกับคุณมฤตยูถอยหลังมาทับเข้าไปอีกนะคู่80จะต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ มักจะหลงเชื่ออะไรง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ดูคู่ครองคนรักระวังอย่าให้เขาไปหลงเชื่อ คนที่เด็กกว่านะเขาอาจจะมีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่อายุน้อยกว่าทำให้เขาได้รับความเดือดร้อนนะคะเพื่อนร่วมงานที่น้อยกว่าอายุน้อยกว่าสาวๆที่อายุน้อยกว่าก็ลองดูแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้บ่งบอกว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเพศตรงข้ามเสมอไปเพราะฉะนั้นก็ลองดูค่ะเพราะว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยคู่ครองคนรักของคุณมักจะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลูกน้องนะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนอายุน้อยกว่าอะไรแบบเนี้ยนะคะก็แล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นดาวพระอังคาร ก็คือดูจากดวงเจ้าชะตา ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่เชื่อคนง่าย โดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่า ก็ต้องระมัดระวังว่าเขาจะไปถูกหลอกนะคะ ถูกตบตา เหมือนลูกน้องไม่ทำงาน แต่ก็รู้สึกว่าลูกน้องอะทำงาน ลูกน้องอะทำดี แต่จริงๆลูกน้องอะฉกอยู่ข้างหลัง อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็ให้แฟนของคุณระมัดระวัง ส่วนคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดเนี่ยช่วงนี้กินเด็กนะ จะกินเด็กได้ แล้วก็ระวังความรักที่มันหุนหันพลันแล่น ปุบปับฉับพลันนะคะ เป็นความรักที่รวดเร็วนะคะ ถ้าจะเป็นความรักที่ค่อนข้างดีจริงๆก็ให้ รอพระศุกร์เนี่ยเดินเลยภพเรือนอริไปก่อน เพราะฉะนั้นคนโสดถ้าถามแอดมินในช่วงจังหวะระยะเวลานี้แอดว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ นอกจากคุณจะอดทนกันได้ประคับประคองกันไปจนกระทั่งดาวพระศุกร์ของคุณดีขึ้นนะ ช่วงระยะเวลานี้มันก็เลยเป็นช่วงระยะเวลาที่แอดให้ระวังเวลามีคนเข้ามา ระวังจะไปพบเจอคนที่เขาหลอกลวงพูดจาไม่จริงนะ แต่ว่าถ้าถามนะก่อนวันที่ 25 มกราคมดาวพระศุกร์ของคุณก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอุดมเกณฑ์น่ะ จะว่าหลอกลวงไปเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าศุกร์กับเสาร์เป็นเส้นศัตรูก็จริงแต่มันมีความเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสด โดยเฉพาะคนที่ ครอบครัวของคุณแนะนำมาเข้ามาอาจจะถูกชะตากันอาจจะพูดคุยกันได้ แล้วก็อายุน้อยกว่า ก็รู้สึกชอบ รู้สึกมีความสุขที่จะพูดคุยกับคนนี้ก็ลองเอาอย่างนี้ตุลที่เป็นโสดคุยกันไปนะคะ แล้วก็ดูกันไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวพระศุกร์มันจะเข้าไปสู่ภพเรือนอริใช่ไหม มันก็มีโอกาสอะอริก็มีโอกาสจะเป็นคนไกลบ้าน จะเป็นคนเก่าวนกลับมาใหม่ จะเป็นคู่ครองต่างชาติที่เด็กกว่าอะไรแบบนี้มันได้ทั้งหมดเลย ไม่ต้องมองในแง่ที่แบบว่าโอ้ยนี่มันเป็นภพเรือนที่ร้าย เราจะต้องดูร้ายเท่านั้น แอดเป็นพวกดูบวกบวกบวก แต่ไม่ได้หมายถึงว่าบวกเพื่อให้มีคนมากดไลค์กดชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ แอดมองว่าทุกๆดาวมี2ด้านแม้ว่าจะเป็นดาวอริ ดาวมรณะ ดาววินาศก็ตาม มันก็มีมุมมองที่แบบว่าเป็นการต่างประเทศ เป็นการสัมพันธ์กับการต่างประเทศอะไรพวกนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ตัวเจ้าชะตาเองในช่วงระยะเวลานี้ เรื่องงานต่างๆต้องใช้พลังเยอะ ต้องใช้ความอึด ไปไหนไปให้สุด ทำอะไรทำให้สุด ช่วงจังหวะที่พฤหัสเป็นเกษตรแบบนี้ ทุกเรื่องเข้ามาดีๆทั้งนั้น แต่เหนื่อยทั้งนั้นสำหรับชาวตุลนะคะคุณจึงต้องแบบว่าทำอะไรก็ตามอย่าหล่อๆแหละๆทำอะไรก็ตามอย่าแบบทำทิ้งทำขว้างทำอะไรก็ตามอย่าทำเป็นบางอารมณ์แบบที่เคยเป็นมา เพราะตุลเป็นราศีธาตุลม นึกอยากจะทำก็ทำ นึกอยากจะทิ้งก็ทิ้งนะคะ ช่วงนี้พฤหัสอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ เขาเป็นเรียกว่าอะไรตรีโกณกับเรือนการงานอะเพราะฉะนั้นการงานของคุณเนี่ยมันจะเหมือนยากขึ้นแต่ปรากฏว่าถ้าเกิดคุณเต็มที่มันกลายเป็นงานที่โดดเด่นเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนสูงการแก้ปัญหาสูงตัวคุณเองก็มีความรู้ความสามารถในการแก้ปัญหาต่างๆนั้น ไปได้เพียงแต่ว่าดาวพระศุกร์อ่ะมันเป็นเขาเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่ศัตรูกับเจ้าเรือนปุตตะซึ่งเป็นพระราหูนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเรื่องเหนื่อยมีเรื่องลำบากสำหรับชาวตุลไม่ว่าเรื่องการเงิน ไม่ว่าเรื่องตัวตนไม่ว่าเรื่องความรักของคนโสดมันก็จะต้องแบบฝ่าฟันไปเหมือนที่แอดมินบอกนั่นแหละมันต้องฝ่าฟันไปโดยเฉพาะคนที่คบกับคนรักที่เด็กกว่ามากๆนะจังหวะนี้ต้องจับมือกันฝ่าฟันไปนะไม่งั้นมันจะไปหลุดในช่วงที่พระศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนปุตตะแล้วก็เข้าสู่ภพเรือนอริอาจจะมีเรื่องเลิกลากันไปอะไรทำนองนี้นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพอ่ะก็ต้องบอกว่าพระอังคารอยู่ในเรือนมรณะเจ้าชะตาอาจจะไปได้อะไรอ่ะประสบอุบัติเหตุแล้วได้รับประกันอะไรแบบนี้นะคะ ต้องเตือนเลยก็คือเรื่องของการอารมณ์ร้อน ต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองให้มากๆขับรถขับรานะดูหน้าดูหลังนะคะเจ้าชะตามีสิทธิ์ที่จะไปได้รับเงินค้ำประกันเงินทำสัญญาเงินบำเหน็จเงินบำนาญเงินอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสถือว่าได้รับเงินที่เขาเรียกว่ามรดก ตรงนี้แอดได้มาละได้มาตั้งแต่ที่พระอังคารอยู่ในเรือนมรณะแต่ไม่ใช่คุณยายแอดเป็นคุณปู่นะคะก็เห็นไหมคะสุดท้ายแล้วมันก็จะมีเรื่องที่แบบ เนี่ย สูญเสียก่อนจะได้มานะสำหรับชาวตุลนะคะก็ตรงนี้ก็ฟังหูไว้หูฟังแล้วใช้วิจารณญาณนะ ต่อไปนะคะ เรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุไปแล้วเนาะแอดบอกแล้วก็แอดก็เลยไปพูดเรื่องของพระอังคารที่มีโอกาสจะได้รับเงินประกันเงินทำสัญญาเงินบำเหน็จเงินบำนาญเงินก้อนเนี่ยเงินก้อนจากสิ่งที่คุณฝากไว้เป็นดอกบงดอกเบี้ยเกี่ยวกับเรื่องของประกันหรือว่าประกันมันจบสิ้นในเดือนนี้ครบกำหนดแล้วก็คืนทุนให้คุณมาอะไรเงี้ยหรืออาจจะไปถูกสลากกินแบ่งอะไรอย่างเงี้ยที่มันถูกกฎหมายที่คุณจะต้องเอาเงินไปฝากอะค่ะนะคะสลากออมสินอะไรพวกนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพ นอกจากจะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุแล้วพระอังคารเนี่ยยังเป็นเรื่องของ การ ความแข็งแรงของสุขภาพ มันเป็นยังไงดีอ่ะมันเหมือนกับว่าเจ้าชะตาเนี่ยเวลาที่พระอังคารอยู่ในเรือนมรณะคุณต้องออกกำลังกายนะคะยังเป็นเรื่องของความเครียดอย่างเงี้ยนะคะแล้วดาวเจ้าเรือนพระอังคารเป็นดาวที่รุนแรงเพราะฉะนั้นเวลาเครียดเครียดแรงนะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องศีรษะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องลม คือบางคนก็สมัยก่อนไอ้เรื่องลมมันก็จะเป็นเรื่องยังไงเดียเป็นลมอ่ะ มันปุบปับฉับพลันกระทันหันแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ระวังในเรื่องของ แอดบอกศีรษะเนี่ย เจ้าชะตาจำเอาไว้เลยนอนตรงไหนอย่าให้ศีรษะตัวเองเย็นนะคะมันจะเป็นทั้งเรื่องของหน้าผากจมูกไซนัสนะ เรื่องของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นระวังตรงนี้นอกจากระวังความเหม่อลอยนะคะตุลนี่ทายเรื่องสุขภาพเยอะที่สุดเลยนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นการเดินทางของดวงดาวชาวตุล รักษาสุขภาพดีๆนะคะใช้ชีวิตให้ไปอยู่ในทิศทางที่ดีทำอะไรก็ตามมันมีผลทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเลือกทำดีแม้มันจะลำบากพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้แอดรู้แอดเข้าใจว่าเจ้าชะตาลำบากในทุกอย่างแต่ผลดีมันมองเห็นเมื่อคุณทำสำเร็จคุณแก้ปัญหาสำเร็จคุณก็จะพบกับความสำเร็จแน่นอนค่ะชาวตุล ขอบพระคุณที่ฟังกันมาจนถึงนาทีนี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ